มันคือกล้องอะไรมันคือกล้องอะไรลองเปิดดูสิลองเปิดดูสิมันคืออาหารนี่มันคืออาหารนี่เองอาหารนี่เอง
<laughs> สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเปิด กล่อง ขนมเค้ก ขนมเค้กกัน เริ่มจากอันนี้ต้องต่อก่อนมันจะมีไม้ให้สามแท่ง นี่อันนี้ตรงที่ของที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ชั้นที่หนึ่ง
ชั้นที่หนึ่งก็เป็นชั้นใหญ่มากชั้นที่หนึ่ง อันนี้ เละใหญ่
ได้ไหมคะโอเคชั้นที่หนึ่ง ต่อไปชั้นกลาง ชั้นกลางอยู่โน่น
ใหญ่ กลางเล็ก นี่ ทำอะไรใช้อะไร นี่เลยถ่ายเสร็จเรียบร้อย
โอเค ชั้นวางขนมเสร็จแล้วต่อไปมีอะไรอีกคะในกล่องในชุดที่เขาให้มา
อันนี้เปิดได้ด้วยปึ๊บ
โอ้ย
เปิดได้ด้วย แต่ของเล่นสมัย อันก็เปิดได้ดูนะ เพราะแต่อันนี้มันแข็งไปหน่อย ค่ะนี่ก็ คัพเค้กรูปหัวใจ ปั๊บปั๊บ น้ำแก้วน้ำอันแก้วน้ำสีแก้วน้ำสีชมพู เขียวอันนี้ก็สีส้ม อันนี้ก็สีเหลืองนะคะนี่ก็ตาน้ำ นี่ก็ขนมเค้ก นี่ก็จาน จาน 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 จานนะคะนี่คือจานจิ๋วจานใหญ่อยู่นี่ นี่ค่ะจานใหญ่นี่ก็เป็นกองใส่ขนมเค้กกลับบ้านนี่ก็ขนมเค้ก
อ๋อ
ปั๊บ อันนี้ก็ ใส่
มีอะไรอีกคะ
มาชั้นบน กลางเลย อันนี้เลย
หืมเขาให้ขนมมาเยอะมากเลย จับเสร็จยังคะ
นี่แล้วก็
ใกล้จะหมดแล้ว
โดนัท
เหลืออะไรบ้าง
นี่โดนัทโดนัทแล้วก็โดนัท โดนัท โดนัท อันนี้เลย
แล้วในกล่องมีอะไรอีกคะ
ที่นี่โดนัทแล้วก็มี ทาน
อ๋อ
มีทานนะคะ
อ๋อมีถาดมาให้ด้วย
แล้วก็มี ซอสสองอัน มีอันนี้เลยสีแบบนี้ นี่ก็ กองไข่อันแบบนี
น้ำมัน้ใส่น้ำได้จริงไหมอะคะแม่ค้า
ใส่น้ำได้จริงนะคะนี่เลยใส่น้ำได้จริง
เหรอคะ ลองใส่น้ำดูได้ไหมคะเจ๊
ได้จ้ะแต่ว่ามันจะเปิดยากแต่ว่าแข็งนิดนึง
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเปิดให้นะคะ เปิดไม่ได้ทำไมเปิดไม่ออก
ได้แล้วนี่ค่ะเราก็ต้องเติมน้ำก่อนอันดับแรกเปิดฝา เติมน้ำอันดับที่สองเติมน้ำ ปูด ใส่ได้แล้ว นี่เลยเปิดได้เราเปิดได้เลย ก็ขั้นที่สามเทน้ำ
โอเคค่ะพอก่อนค่ะ
เลยแล้วก็ปิดฝาปิดขวดน้ำนะคะนี่ก็เทได้จริงนะคะ
ใส่ถาดเลย โอเคค่ะเอาน้ำชาหนึ่งชุดค่ะแล้วก็ขนมเค้กหนึ่งชิ้นนะคะ
เอาอัน น้ำอะไรดีคะ
เอาน้ำชากุหลาบหนึ่งแก้วค่ะ
กุหลาบสีอะไรคะ
สีพิงค์ค่ะ
นี่ เทน้ำนะ
ค่ะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเช็ดค่ะ
น้ำมันจะล้น
ไม่เป็นไรค่ะไม่ล้นหรอก เอาใส่ถาดมาเลยค่ะ
ขนมเค้กอันไหนดี
ขอเป็นโดนัทสตรอเบอรี่ค่ะกับขนมเค้กอันไหนก็ได้ค่ะหนึ่งชิ้นค่ะ เอาที่แม่ค้าแนะนำอะค่ะ
อันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ
อ๋อบุฟเฟ่สามารถตักได้เองเลยเหรอคะ ขอจานหน่อยค่ะ งั้นฉันโอ้ยจานเล็กจังเลย งั้นฉันขอเป็นโดนัทอันนี้นะคะ
หัวใจด้วย
ค่ะ แล้วก็ขอจานใหญ่หนึ่งอันได้ไหมคะ
นี่เลยอ่ะ
ยันอยากได้เค้ก ยันอยากได้เค้กจังเลยค่ะ เค้กอันไหนดีนะ อันนี้ได้ไหมคะ
ได้เลย
โอเคค่ะ คิดตังค์เลยค่ะ เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดกู
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เค้กหนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดก็ 19 บาท
โอเคค่ะ19 บาทค่ะ ขอไป เดี๋ยวฉันมาจ่ายนะคะ ฉันติดไว้ก่อน ฉันไม่ได้เอาเงินมาค่ะ บ๊ายบาย
นี่ใช้เหรียญ
นี่ค่ะ
ค่ะ
จบยังคะ
เดี๋ยวก็ค่ะงั้นเดี๋ยวดูแล้วแถบค่ะบ๊ายบาย
นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไม่กดใจอะไรก่อนนะคะบ๊ายบาย